ล่าสุดแรงงานเขมรถึงกับเดินขบวนปิดซอยท้าทายคนไทย งานนี้ทำเหมือนเป็นเจ้าของประเทศ ทำเหมือนประเทศตัวเอง พอคนไทยออกมาเตือน พอคนไทยออกมาตำหนินิดหน่อย ก็ชี้หน้าด่าคนไทย ทำได้ถึงขนาดนี้ พอคนไทยใจดีก็ได้ใจใหญ่ พอคนไทยจับกลับประเทศก็ออกมาบีบน้ำตา ขอร้องขอโอกาส งานนี้คนไทยใจดีแล้วยิ่งได้ใจหนักนะครับผม สบายดี สวัสดีครับพี่น้องครับผม สบายดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้อง คลิปวิดีโอนะครับผมเนาะ ในช่องของบ่าวนุนะครับผม มื้อนี้ครับผมเนาะ เรื่องราวมื้อนี้นะครับผม หรือว่าเรื่องราววันนี้นะครับผมเนาะ เกี่ยวกับแรงงานพี่น้อง ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผม หรือว่าก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวนะครับ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่านะครับผม โดยการกดไลค์พี่น้องเนาะ คนละหนึ่งไลค์นะครับ หรือว่าหนึ่งซับสไครบ์พี่น้อง หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนพี่น้องเนาะ อยากสนับสนุนนะครับ ผ่านช่องทางออนไลน์พี่น้องเนาะ ปุ่มซูเปอร์แตงค์ทางด้านล่างได้นะครับผม ล่าสุดนะครับพี่น้องเนาะ บ่าวนุไปเห็นนะเรื่องราวของนี่แหละครับ เกี่ยวกับแรงงานเนาะ คือเห็นแรงงานกัมพูชาพี่น้องเนาะ ออกมาเดินขบวนกันนะครับ ก็แบบรู้สึกว่าทำเกินไปหรือเปล่านะครับ หรือว่าการที่มีคนไทยพี่น้องเนาะ เข้าไปตักเตือนนะครับ เข้าไปตำหนินิดนึงพี่น้อง เพราะว่าซอยตรงนั้นนะครับ เป็นซอยการสัญจรนะครับผม เกี่ยวกับขายของบ้างนะครับ จะมีคนมา หรือว่ามีการสัญจรพี่น้องเนาะ แล้วก็มีแรงงานที่แบบนี้แหละครับผม ไปเดินขบวนกันนะครับ หรือว่าไปปิดถนน ทำเหมือนเจ้าของประเทศนะครับผม งานนี้สมมุตินะครับพี่น้องเนาะ ว่าการสัญจรมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้ามีแรงงานกลุ่มนี้พี่น้องไปทำแบบนั้นนะครับ อันนี้เราต้องเข้าใจด้วยพี่น้องเนาะว่าประเทศใครนะครับผม ต้องเข้าใจกฎหมายด้วยนะครับ ว่าการที่เรานะครับ จะออกมาเดินขบวนกันแบบนี้พี่น้อง ได้รับความอนุญาตจากเจ้าของพื้นที่หรือเปล่าพี่น้อง ได้มีการแจ้งล่วงหน้าหรือเปล่าว่าการจะเดินขบวน หรือว่าการจะมาเดินขบวนแบบนี้พี่น้อง จะเดินขบวนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเนาะ เราควรคำนึงถึงเจ้าของประเทศด้วยนะครับ ไม่ว่าจะมาเดินเหมือนมาโชว์ตัวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เหมือนอาจจะมาเดินเพื่อ แสดงความเป็นความแบบความโชว์กร่างโชว์อะไรหรือเปล่านะครับ เหมือนอยากให้คนไทยได้เห็นว่าคนกัมพูชาพี่น้องเนาะ เหมือนแบบมีตัวตนเยอะมากขึ้นในประเทศไทยนะครับ เหมือนมาเดินแบบเพื่อโชว์ความกร่างของตัวเองนะครับ อยากให้คนไทยเกรงกลัวนะครับผม คิดผิดมากแล้วนะครับที่คิดอย่างนั้นนะ อันนี้คือจะพูดตรงๆว่าคิดผิดมากพี่น้อง เพราะว่าคนไทยไม่เคยกลัวใครแน่นอนนะครับผม เพราะว่าเป็นเจ้าของประเทศนะครับผม เป็นเจ้าของพื้นที่นะครับ คนไทยมีสิทธิ์ทุกอย่างพี่น้องเนาะ ในประเทศไทย คนที่จะเกรงกลัวพี่น้องเนาะ อันนี้ขอพูดตรงๆเลยครับว่าคนที่จะเกรงกลัวคือแรงงานมากกว่านะครับ ที่เรามีทุกวันนี้พี่น้องเนาะ ที่เราได้พึ่งพาอาศัย สมมตินะครับผม สมมติว่าถ้าไม่มีประเทศไทยเนาะ อันนี้คือจะเข้าใจเลยว่าแรงงานฝั่งลาว กัมพูชา และเมียนมาจะไปอยู่ที่ไหนพี่น้อง ถ้าไม่มีฝั่งไทยนะ ในการที่รับแรงงานทุกวันนี้ บ่าวนุแบบเห็นคนลาวหลายๆคนนะครับ อันนี้ขอพูดจากใจเลยว่าเห็นคนลาวหลายๆคนที่เข้ามาทำงานในไทยนะครับพี่น้อง ได้รับความเมตตาจากนายจ้างนะครับ บางคนเนาะ ได้มาแล้วมีงานทำดีๆพี่น้อง นายจ้างนะครับผม สนับสนุนเต็มที่ บางคนนะครับ ทำงานดีนะครับผม นายจ้างเชื่อมั่นนะครับพี่น้อง คือบ่าวนุเห็นในตลาดเนาะ ในตลาดเห็นแบบบางคนพี่น้องเนาะ คนลาวบางคนเขาทำดีนะครับ นายจ้างสนับสนุนเต็มที่นะครับ แบบบางคนก็ได้ดิบได้ดีพี่น้อง มีบ้านมีรถต่างๆเนาะ คือทำงานหลายปีพี่น้อง นายจ้างก็เชื่อมั่นในการทำงาน แล้วก็สนับสนุนอย่างเต็มที่ บางคนก็นายจ้างสร้างบ้านให้เป็นหลังก็มีนะครับ อันนี้คือเห็นได้หลายอย่างนะครับ ที่นี่แหละสิ่งที่เรานะครับผม ได้พึ่งพาอาศัยฝั่งไทย คือแรงงานเมียนมาหรือว่าแรงงานกัมพูชานี่ คือแบบให้สำนึกบ้างนะครับผมนะ คืออยากให้แรงงานพี่น้องเนาะ ให้สำนึกแผ่นดินประเทศไทยบ้างนะครับผม ไม่ใช่ว่าจะมาเดินขบวนแบบนี้ก็ไม่ไหวนะครับ แถมยังมาชี้หน้าด่าคนไทยอีกพี่น้อง เหมือนทำเหมือนเจ้าของประเทศนะครับผม งานนี้คือถ้าเป็นคนไทยพี่น้องเนาะ มีเรื่องกับคนไทยยังพอว่าหน่อยนะครับ คนแรงงานต่างด้าวหรือว่าแรงงานประเทศอื่นนะครับผม มาชี้หน้าด่าคนไทย มันถ้าสมมุตินะครับพี่น้องเนาะ สมมุติว่าเราไปทำงานที่อื่น เราจะกล้าหรือเปล่านะครับ อันนี้นะครับผม เราจะกล้าหรือเปล่านะครับ อันนี้เพราะบ่าวนุแบบเห็นเรื่องราวที่ผ่านมาเนาะ คือคนไทยเขาใจดีพี่น้อง คนไทยใจดี แล้วก็คนไทยใจดีมากๆ แล้วก็มีความเมตตาต่อทุกเชื้อชาตินะครับ ทำให้แรงงานชาติอื่นนะครับ คิดว่าคนไทยนี่ใจดี จะทำอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ส่วนมากจะเห็นแบบนั้นเนาะ คือก็คนไทยก็ใจดีจริงๆพี่น้อง ใจดีเกินไปจนแรงงานชาติอื่นนะครับผม เหิมเกริมเนาะ คือจะเห็นแรงงานเมียนมานะครับผม แรงงานกัมพูชานะครับผมเนาะ หรือว่าแรงงานฝั่งลาวบางคนบางกลุ่มก็ ทำตัวไม่น่ารักนะครับ งานนี้เราต้องเข้าใจว่าการที่เรานะครับผมมาอยู่ฝั่งไทยเนาะ เราคือผู้อาศัยพี่น้อง เราเป็นผู้อาศัยหรือว่าผู้พักพิงนะครับ อยากให้แรงงานทุกคนนะครับพี่น้อง ได้รู้จักคำว่าเขตแดนนะครับ หรือว่าการที่เราจะออกมาโชว์กร่างแบบนี้ก็ให้นึกถึงนะครับผม วันที่เราไม่มีงานทำพี่น้อง ให้นึกถึงว่าเราไม่มีงานทำและไม่มีเงิน จะรู้สึกว่าเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าสมมุตินะครับผมเนาะ คือจะเห็นนั่นแหละครับผมว่าเวลาคนไทยเขาแบบเอาจริงขึ้นมาเนาะ แรงงานหลายๆประเทศก็จะซวยไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งลาวหรือเมียนมาหรือว่าฝั่งกัมพูชานะ ถ้ามีเรื่องราวต่างๆเนาะ ที่บางครั้งเห็นไหมครับ ช่วงก่อนเนาะ คือแรงงานพม่านะครับ ที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์นะครับผม ทำเอาเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเนาะ ลงตรวจค้นต่างๆนานานะครับ ในตลาดตะดีพี่น้อง ในตลาดต่างๆเนาะ คือจับผลักดันกลับประเทศพี่น้อง นี่แหละ มันส่งผลว่ากระแสด้านลบที่กำลังเกิดขึ้นนะครับผม ทำให้คนไทยเขายิ่งมีความที่อยากจะผลักดันแรงงานกลับประเทศให้มากขึ้นนะครับ เพราะว่ากระแสทางด้านที่แบบว่าการนำเสนอข่าวนะครับ ทางช่องทางต่างๆนะครับผม ตำรวจก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าไล่เบาะแสต่างๆเนาะ จากโลกออนไลน์บ้างนะครับผม ที่เราเห็นช่วงก่อนเนาะ คือพอคนไทยนะครับจะเอาจริงขึ้นมาเนาะ คือจับผลักดันกลับประเทศหมดเลยครับ ใครมีบัตรท่องเที่ยวหรือว่ามาทำงานใช้บัตรท่องเที่ยวนี่ก็โดนจับเหมือนกันนะครับ ยกเว้นคนที่มาถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างพี่น้อง งานนี้ก็อยากให้คนที่เป็นแรงงานนะครับผมเนาะ ส่วนมาก อันนี้ขอไม่ได้ชื่นชมฝั่งลาวหรอก แต่ฝั่งลาวนะ ส่วนน้อยที่จะเห็นแบบมาเดินขบวนแบบนี้พี่น้อง มาตั้งกลุ่มตั้งแก๊งกัน คนลาวเราก็ยังมีนิสัยที่น่ารักอยู่นะครับผมเนาะ แต่บางครั้งเห็นแรงงานเกี่ยวกับกัมพูชาหรือว่าเขมรนี่แหละครับผม หรือว่าแรงงานพม่าเนาะ ที่พากันตั้งกลุ่มตั้งแก๊งนะครับผม ในสวนหลวงบ้างนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับผม ช่วงก่อนเนาะ กลุ่มแก๊ง RUK โดนผลักดันกลับประเทศนะครับผม หรือว่าจะมีแก๊งต่างๆเนาะ คือไม่รู้ว่าเขามาประเทศไทยเพื่ออะไรนะครับ คือสำหรับตัวบ่าวนุนะ คือถ้าไปฝั่งไทยเนาะ หรือว่าไปทำงานที่ฝั่งไทย เราควรเน้นในการทำงานมากกว่านะครับ เราไปหาเงินเนาะ เราอย่ามาเหิมเกริมพี่น้อง ถ้ามาเหิมเกริมแล้วนะครับผม คนในชาติของพวกคุณหรือว่าคนในชาติของเรานะครับ หลายๆประเทศก็จะซวยไปด้วยกันนะครับ เพราะว่าคนไทยเขารู้สึกว่าเขาให้ที่พักพิงก็สุดๆนะพี่น้อง อันนี้เราไม่ขอเยอะนะ คือบ่าวนุเห็นแบบ คือคนไทยใจดีกับเราเนาะ คือไม่รู้ว่าจะหาอะไรมาตอบแทนเขานะ เพราะว่าหลายๆอย่างที่แบบว่าเรามาประเทศเขาแล้วก็มาหากินในพื้นแผ่นดินของประเทศเขานะครับ คือแรงงานพม่าหรือว่ากัมพูชาเนาะ ตอนนี้คือแบบหลายๆประเทศก็เศรษฐกิจตกต่ำพี่น้อง เป็นฝั่งเมียนมาก็อาจจะมีเรื่องราวของการก่อความไม่สงบบ้าง หรือว่าการเมืองบ้านเขามันก็ไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับ คือเมียนมาก็มีการต่อสู้กันนะครับผมเนาะ งานนี้อยากให้แรงงานทุกคนนะครับ หรือว่าแรงงานพม่าที่ ทำตัวเหิมเกริมพี่น้อง หรือว่าคนพม่าที่เขาตั้งใจทำงานเนาะ ก็ขอให้รักษาความดีไว้พี่น้อง ใครที่แบบทำตัวเหิมเกริม ก็อยากให้เปลี่ยนนิสัยนิดนึงพี่น้องเนาะ อยากให้แบบอยู่ในพื้นที่ที่แบบคนในชาติอื่น หรือว่าคนในพื้นที่นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนลาวหรือคนเมียนมาหรือคนกัมพูชานี่นะครับผม ได้อยู่แบบพื้นที่ที่แบบว่าเราควรสำนึกบุญคุณนะครับ ในแผ่นดินของคนที่ให้แผ่นดินเราอยู่อาศัยนะครับพี่น้อง สมมุติว่าเราไปอยู่บ้านของคนอื่นเนาะ เราจะมาชี้หน้าด่าเจ้าของบ้านนี้มัน ทุกคนคิดว่ายังไงนะครับผม มันสมควรหรือเปล่านะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้พี่นี่ครับผมฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับผม พี่น้องท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรครับผม ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แต่สำหรับแรงงานนะครับผมที่มาปากดีปากเก่งเนาะ มาทำตัวเหิมเกริมแบบนี้นะครับ พอคนไทยได้กลับประเทศนะครับผม งานนี้พวกคุณจะรู้สึกว่างานที่ไทยนั้นดีสุดๆแล้วนะครับผม เงินเดือนก็ดีกว่าบ้านพวกคุณตั้งเยอะนะครับ คลิปนี้พี่น้องเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมเนาะ ฝากพี่น้องทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดติดตามพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดีครับผม สวัสดีครับ